สวัสดีครับ จะมาต่อกันที่เรื่องของ Map Layout นะครับ ขั้นตอนในการทำ Map Layout ก็คือมาถึงเรามาที่ Output นี่นะครับ แล้วก็ไปที่ Create View Frame ตัว View Frame ก็คือปริมาณข้อมูลของเราว่าเราจะโชว์มากขนาดไหนต่อ 1 กระดาษนะครับ เริ่มมาที่การ Set up View Frame ก็คือ 1 การ Set up ก็คือเลือก Alignment ไอ้เส้นถนนเราที่เราสร้างมา จากนั้น Station Length เนี่ยคือกำหนดขอบเขตว่าเราจะ create view frame เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ ก็คือโดยปกติก็ออโต้นะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่สถานี0จนถึงสถานีปลาย หรือจะเป็น user specific ก็คือกำหนดเป็นช่วงๆได้เอง ต่อไปชีตก็คือหน้าตัวกระดาษเราที่เราจะแสดงผลออกมาให้มันเป็นแบบไหน ก็คือจะให้มีทั้งตัว alignment แล้วก็ตัว profile ด้วยก็ได้ หรือว่าตัวถนนอย่างเดียว หรือว่า profile อย่างเดียว ก็ให้เลือกเป็น plan หรือ profile นะครับ แล้วก็ view frame placement ก็คือลักษณะของการวางตัวของเฟรมมันให้เป็นแบบไหน ให้วางตาม alignment หรือว่าให้ตามทิศเหนือ ก็ให้เลือกตาม alignment นะครับ view frame group นี่ก็คือตั้งชื่อเฉยๆว่าไอตัว view frame เนี่ยจะทั้งหมดเนี่ยจะชื่อหน้าตาออกมาเป็นยังไงแบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็กำหนด layer กำหนดชื่อกำหนดสไตล์กำหนด label อักษรนู่นนี่นั่นครับตัว match line ตัว match line ก็คือตัวเส้นตรง intersection เหมือนเส้นตัดของ view frame ที่บริเวณที่มันทับซ้อนกันนะครับ เช่นนี่มันจะเป็นเส้นตรงนี้ครับเส้นตรงเมาส์นะครับ ที่เห็น มันคือเส้นตัดตรง intersection ก็คือเส้นขอบของข้อมูลที่แสดงในแต่ละเฟรม จากนั้นก็เป็นการ set style ครับ แล้วก็กด create view frame ขึ้นมา พอกด create view frame ปุ๊บ มันก็จะเกิดกรอบขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้กดให้ดูเพราะว่าเวลามัน gen ทั้ง create frame หรือ create sheet เนี่ย มันจะค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ ก็เลยทำให้เสร็จมาก่อนแล้ว แล้วก็อธิบายเอา ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือมาที่ create sheet ครับ create sheet ก็คือการสร้างกระดาษของเราว่าจะให้กระดาษของเราหน้าต่างมาเป็นไง เราก็เลือก มาถึงเราก็เลือก view frame ของเราทั้งหมด เราจะเลือก view frame คือข้อมูลมันยาวมากมันเลยเกิดออกมาหลายเฟรมนะครับ เราสามารถเลือก สร้าง ทุกอันเลยก็ได้ หรือว่าเราสร้างเป็นอันๆไปก็ได้นะครับก็เลือก default ก็คือสร้างให้เลือกสร้างทุกอันนะครับ ต่อไป sheet set ก็คือการตั้งชื่อชีตตั้งจุดเซฟไฟล์ไม่มีอะไรครับ โปรไฟล์ก็เลือกว่า เลือกของ default ก็คือ อันนี้ก็เลือก alignment อันนี้ก็คือการเลือก alignment ก็คือเลือกถนนเราก็เป็นการเลือก default หรือว่าให้บริเวณ ที่โปรไฟล์ กับ view เรียงกันเป็นยังไง Data Reference ก็ติ๊กให้ว่าข้อมูลไหนที่เขาจะเอามาสร้างบ้างก็ติ๊กข้อมูลให้ครบครับที่เรามี แล้วพอกด create sheet อันนี้ก็แล้วแต่ใครที่คอมแรงหรือไม่แรงนะครับ ก็จะสร้างค่อนข้างที่จะนาน เพราะว่าข้อมูลมันเป็นข้อมูลมันเยอะ แต่พอสร้างออกมาเสร็จแล้วมันก็จะเกิดหน้าต่างอันนี้ขึ้นมา นี่เป็น view frame group นะครับ แล้วพอกดเข้าไปในแต่ละอัน มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ครับ ก็จะมีแบบข้างๆเหมือน กระดาษแคท แล้วก็จะมีถนนเรา แล้วก็มีตัวโปรไฟล์ครับ ครับ การสร้าง Map Layout ก็มีเท่านี้ ขอบคุณครับ